สวัสดีครับ นักแสดงสาวจ้าวลู่ซือถึงกับของขึ้นนะครับ ระหว่างเวลาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับ เมื่อมีผู้ไม่ประสงค์ดี หรือแอนตี้แฟนมาทิ้งคอมเมนต์แย่ๆทำลายบรรยากาศ หนึ่งในนั้นก็คือคอมเมนต์ที่มีอิโมจิรูปชาเขียวนะครับ หวังอี้รายงานระหว่างช่วงไลฟ์สดของจ้าวลู่ซือ ก็มีแอนตี้แฟนเข้ามาป่วนด้วยคำพูดแง่ลบต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งอีโมจิชาเขียวให้เธอ จ้าวลู่ซือจึงเอ่ยปากว่าปีนี้มีคนสมัครบัญชีใหม่ไว้เพื่อด่าเธอโดยเฉพาะเยอะมากเลย จ้าวลู่ซือก็เลยตอบกลับไปกับคนเหล่านี้ว่าเลิกสมัครบัญชีใหม่เพื่อมาส่งอะไรไร้ประโยชน์แบบนี้ได้แล้ว ปีหนึ่งแล้วนะ ไม่เหนื่อยหรือไง อยากดูก็ดู ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องมาเม้นอะไรแบบนี้ได้ไหม ไม่จำเป็นเลย ทุกคนไม่ต้องไปเถียงกับเขานะคะ เราก็สนุกของเราไป แฟนคลับจ้าวลู่ซือเห็นตรงกันว่า ห้ามอ่อนข้อให้กับคนพวกนี้เด็ดขาด ซึ่งจ้าวลู่ซือก็ได้ตอบโต้ไปอย่างดุดันสมใจแฟนๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ทำไมนางเอกสาวถึงได้อารมณ์ขึ้นนะครับ เมื่อเห็นอีโมจิชาเขียว ในภาษาจีนคำว่าลี่ชาที่แปลว่าชาเขียว ก็ย่อมาจากลี่ชาเปี่ยว ซึ่งแปลว่ายายชาเขียวนั่นเองนะครับ ก็เป็นคำแสดงมีความหมายว่าผู้หญิงที่ภาพลักษณ์ดูใสซื่อ แต่ข้างในร้ายลึก เต็มไปด้วยมารยาท ภายหลังแต่ยังมียายชาดำ ยายชานม ยายกาแฟ และอื่นๆอีกมากมาย ล้วนเป็นคำแง่ลบที่ทำเอาไว้ว่าร้ายผู้หญิงโดยตรงเลยนะครับ ส่วนคำว่ายายชาเขียวนี้ก็มีที่มาที่ไปนะครับ ก็มาจากเหตุการณ์งานแสดงสินค้าประจำปีณมณฑลไหหนานนะครับ เมื่อปี สองพันสิบสาม ภายในงานส่วนใหญ่ก็มีแต่สินค้าหรูหรา เช่นเรือยอชต์ เครื่องบินแจ๊ส รถสปอร์ต เครื่องเพชร และอื่นๆอีกมากมาย ผู้สื่อข่าวก็พบว่าระหว่างจัดงาน สี่ วันนี้มีการว่าจ้างนางแบบสาวๆ มาร่วมปาร์ตี้เซ็กกับแขกที่มาร่วมงานนะครับ นางแบบคนหนึ่งทำเงินจากการขายบริการครั้งนี้ได้ถึง หกแสน หยวนนะครับ หรือก็ราวๆ สามล้านบาทเลยทีเดียว ภายใน สาม วันนี้ คนจีนจึงเรียกนางแบบคนนั้นว่ายายชาเขียวนะครับ และก็ต่อมาจึงพัฒนาการเป็นคำแสลงที่นิยมในหมู่ชาวเน็ตจีนนั่นเอง เพราะด้วยเหตุนี้ละมั้งละครับ จ้าวลู่ซือนางเอกสาวของเราถึงได้ของขึ้นและอารมณ์เสีย เมื่อได้เห็นอีโมจิชาเขียวนะครับ